ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับทางด้านปรุเชษฐ์ครับเผยสุดแฮปปี้หลังซัดประตูแรกให้กับเมืองทองจนได้ครับโดยที่ขณะเจ้าแบงค์ปรุเชษฐ์ ทอดสนิทครับแข้งวัย 20 ปีของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดรู้สึกดีใจหลังสามารถทำประตูแรกกับเมืองทองครับบนเวทีลีกสูงสุดอย่างไทยลีก1ได้สำเร็จครับแม้ว่าจบเกม 90 นาทีเมืองทองยูไนเต็ดจะบุกไปพ่ายแชมป์เก่าอย่างทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ด1-2 เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านเจ้าแบงค์ปรุเชษฐ์ ทอดสนิทครับได้เผยว่าก็รู้สึกดีใจมากเลยครับตื่นเต้นในนัดที่แล้วผมก็เกือบทำประตูได้ครับซึ่งต้องขอขอบคุณปีเตอร์วิรเทพป้อมปานครับที่ส่งมาให้ผมด้วยครับนอกจากนี้รู้ว่าผมรู้สึกขนลุกมากๆเลยครับหลังยิงประตูได้ครับส่วนบรรยากาศในทีมครับพี่ๆในทีมว่าอย่างไรกันบ้างครับทางด้านเจ้าแบงค์ครับก็ได้ระบุว่าพี่ๆทุกคนก็ยินดีด้วยครับและขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยส่งกำลังใจและชื่นชมผมด้วยครับขอขอบคุณมากเลยครับและนอกจากนี้ครับทางด้านมาริโอยูรอฟกี้ครับกุนซือของทีมครับยังเปิดเผยว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าทางด้านปรุเชษฐ์เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ฝึกซ้อมได้ดีจนสามารถทำประตูได้ในวันนี้ขอให้เขาทำงานหนักต่อไปและหวังว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถขึ้นมาเป็น11ตัวจริงให้กับเมืองทองให้ได้ครับ ในขณะที่กุนซือชาวบราซิลครับยืนยันอนาคตกับขอนแก่นยังไม่มีความสุ่มเสี่ยงครับแม้ผลงานแย่เนื่องจากผู้บริหารเข้าใจปัญหาของทีมดีครับโดยที่ขณะทางด้านคาร์ลอสเปเรล่าครับกุนซือขอนแก่นยูไนเต็ดยืนยันอนาคตตัวเองกับต้นสังกัดยังแข็งแรงดีครับแม้ผลงานจะย่ำแย่จมบ๊วยตารางศึกลีโอไทยลีก 2021 ครับโดยชื่อนายจงอางพยองครับภายใต้การคุมทัพของเฮดโค้ชชาวบราซิลครับเริ่มต้นฤดูกาลแรกบนลีกสูงสุดได้อย่างน่าผิดหวังครับโดยล่าสุดบุกไปแพ้เมืองทองยูไนเต็ด3-1ครับทำให้ผ่านไป7เกมผู้ชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอ1แต่แพ้ไปถึง5เกมครับมีอยู่4คะแนนหลังอันดับ5ของตาขอไปครับหลังอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนครับโดยทางด้านคาร์ลอสครับได้เผยว่าการทำฟุตบอลเป็นเรื่องของการเผชิญภาวะความกดดันครับผมยอมรับว่าที่ผ่านมาเราทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับและตรงนี้ครับหลายอย่างอาจจะเกิดขึ้นเพราะโชคไม่ดีครับผู้เล่นบาดเจ็บแต่ถ้านักเตะที่บาดเจ็บกลับมาก็จะทำให้ทีมเราสมบูรณ์ซึ่งคิดว่าน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นครับแต่โดยรวมจากกระแสของหลายๆคนยังดีอยู่ครับผมได้พูดคุยกับผู้บริหารซึ่งเขาก็เข้าใจครับว่าทีมเราอยู่ในสภาวะที่ไม่สมบูรณ์แต่เมื่อไหร่ที่จะกลับมาได้ก็จะสมบูรณ์มากขึ้นครับซึ่งเกมนี้เราตั้งเป้าหมายอยู่แล้วว่าจงเก็บ3แต้มให้ได้ครับโดยที่ขณะนี้ครับเราได้วิเคราะห์กับทีมโค้ชแล้วครับว่าจะเล่นระบบไหนผู้เล่นคนไหนเหมาะที่จะรับมือทีมนั้นๆครับแต่โชคร้ายไปบ้างครับช่วงที่เสียนักเตะคนสำคัญไปบางเกมก็ต้องปรับรูปแบบเกมให้เหมาะสมที่สุดครับผมเชื่อว่าถ้าทำประตูได้บางก็น่าจะทำได้ดีขึ้นครับเชื่อว่าทำได้ในจังหวะจบได้ก็คิดว่าจังหวะการเล่นของทีมน่าจะดีขึ้นอย่างเรื่อยๆเลยครับและโปรแกรมต่อไปของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดจะพบกับหนองบัว พิชญ FC ในศึกลีโอไทยลีก 2021 แมตช์ที่ 8 วันที่ 16 ตุลาคมนี้ครับที่สนามทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับเวลา 18 นาฬิกาตรงครับสำหรับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ในขณะที่ข่าวต่อไปครับทางด้านแฟนบอลครับแห่ชื่นชมทางด้านมาซาดะอิชิครับกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมเคียวสมุทรสมุทรปราการซิตี้หลังช่วยลูกทีมเก็บลูกฟุตบอลระหว่างวอร์มก่อนเกมดวลกับทางด้าน PT ประจวบ FC เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยที่จากกรณีทางสยามสปอร์ตในเพจของทางด้านสยามสปอร์ตครับที่เก็บภาพการทำงานของทางด้านอิชิกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมเคียวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ในเกมบุกไปเยือนเสมอกับ PT ประจวบ FC 0-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยคลิปดังกล่าวมีเนื้อหาเกี่ยวกับทางด้านอิชิไปยืนช่วยเก็บฟุตบอลอยู่ด้านหลังประตูครับและขณะที่ลูกทีมวอร์มยิงประตูก่อนเริ่มเกมการแข่งขันครับโดยทั้งนี้ครับปรากฏว่าได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลไทยเป็นจำนวนมากครับที่ต่างกันพาคอมเมนต์ถึงทัศนคติที่ดีในการทำงานของกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้และครับในความทุ่มเทกับการทำงานที่มีความทุ่มเทและละเอียดในทุกขั้นตอนรวมถึงมีแฟนบอลบางรายก็ยังสนับสนุนที่ยังต้องการให้เขารับงานคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างที่เคยเป็นกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ครับโดยที่ขณะทั้งนี้ครับทางด้านอิชิครับได้รับการแต่งตั้งคุมทีมเคียวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2562 ครับโดยฤดูกาลที่ผ่านมาพาทีมจบอันดับ 6 ของตาราง 30 นัดเก็บได้ 47 คะแนนครับจากนั้นหลังจบซีซั่นสโมสรมีการปล่อยนักเตะแกนหลักออกไปกว่าครึ่งทีมครับแต่ทางด้านอิชิสามารถที่จะปรับทัพให้ทีมคงมีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งในซีซั่นนี้ครับไม่แตกต่างจากเดิมเลยครับจนได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายครับ โดยที่ขนาดประเด็นต่อไปฮะทางด้านกุนซือหนองบัวครับยืนยันไม่หวังพึ่งทางด้านแฮมิลตันจบสกอร์เพียงรายเดียวครับแต่อยากให้นักเตะทุกคนอื่นพยายามทำประตูให้ได้เช่นกันครับโดยที่ขนาดโค้ชทางด้านธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของหนองบัว พิชญ FC ครับยืนยันไม่ได้หวังพึ่งการทำประตูจากแฮมิลตันโซอาเลสเพียงแค่คนเดียวครับแต่หวังให้ผู้เล่นคนอื่นสามารถจบสกอร์ได้ด้วยในเกมริเวอร์ไทยที่จะพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ครับโดยที่ขนาดดาวยิงชาวบราซิลวัย 30 ปีอย่างทางด้านแฮมิลตันครับเป็นผู้เล่นตัวความหวังในการทำประตูของทัพพญาไก่ชนหลังนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรและรั้งอันดับ 5 ในการทำทางด้านดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาลนี้ครับโดยผลงานยิง 5 ประตูจาก 7 เกมที่ผ่านมาซึ่งมีลุ้นทำประตูเพิ่มเติมในเกมที่จะพบกับจงอางพยองในสุดสัปดาห์นี้ครับโดยที่ขนาดโค้ชธวัชชัยครับได้กล่าวว่าครับเราได้ทำการบ้านอย่างหนักเพื่อเตรียมทีมเยือนกับขอนแก่นยูไนเต็ดครับเราคงปรับทีมไม่เยอะจากเกมที่แล้วครับก็คงเป็นการปรับจูนที่ไม่ดีไปและเราอาจจะได้เน้นมากขึ้นในการทำเกมรับและเกมรุกครับเพื่อให้เกิดสมดุลในทีมมากขึ้นครับโดยที่ขณะทั้งนี้ครับเราทั้งสองทีมเป็นทีมน้องใหม่ครับนี่จะเป็นเกมที่สนุกแน่ครับส่วนเรื่องกองหน้าที่เราใช้คนไทยหลากหลายนั้นก็จริงที่แฮมิลตันทำประตูได้มากมายครับแต่เราก็เชื่อว่าคนอื่นๆก็จะทำประตูให้เราได้เช่นกันครับและที่ผ่านมาครับหลายๆเกมลูกทีมของผมก็ทำได้ดีครับเกมรุกของเรามีการฝากความหวังไว้กับหลายๆคนครับไม่ได้อยู่ที่คนเดียวผมเองก็มั่นใจในลูกทีมของผมมันขึ้นอยู่กับโอกาสแน่นอนว่าทุกทีมต้องการ3คะแนนแต่มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเกมและโอกาสของทีมที่มีมากกว่าครับและทั้งนี้ครับจากที่ผ่านมาครับเห็นได้ว่าสปิริตของทีมเรายอดเยี่ยมครับเกมรับเราช่วยกันเล่นส่วนเกมรุกอาจมีแค่นักเตะต่างชาติที่ทำประตูได้ครับแต่เราก็พยายามแก้ไขเพื่อให้มีโอกาสจบสกอร์มากที่สุดและนักเตะไทยที่ทำประตูได้บ้างครับเรื่องนี้ครับผมไม่ได้กังวลเรื่องอนาคตของตัวเองครับเมื่อผมยังอยู่ในตำแหน่งผมก็อยากทำให้ทีมที่ทำให้ทีมพัฒนาอยู่เสมอครับและโปรแกรมต่อไปของหนองบัว พิชญ FC จะบุกไปเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกริโวไทยลีก 2021 แมตช์ที่ 8 ครับวันที่ 16 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาตรงครับที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับทางด้านเจริญศักดิ์วงกรครับได้เผยว่าโค้ชทีมชาติเปลี่ยนผมต้องมีงานหนักต้องทำเลยครับโดยชื่อขณะทีมชาติไทยครับประกาศแต่งตั้งทางด้านมาโน โพกิ้งกุนซือชาวบราซิลเยอรมันเข้ามาทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชเพื่อลุยศึกฟุตบอล AFF Suzuki ครับ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมถึง 1 มกราคมนี้ครับโดยทีมชาติไทยจับฉลากร่วมสายกับสิงคโปร์เจ้าภาพฟิลิปปินส์เมียนมาและทางด้านทีมเพลย์ออฟหรือบรูไนและติมอร์เลสเต้ครับซึ่งในช่วงนี้ครับทีมชาติไทยครับกำลังตระเวนหาดูฟอร์มผู้เล่นเพื่อเรียกเข้ามาสู่ในทีมการลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2020 ครับโดยที่ขนาดทางด้านเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรครับได้ติดฟอร์มแรงวัย 24 ปีของทางด้านเคียวสมุทรปราการซิตี้ครับได้ออกมาเผยถึงโอกาสตัวเองหลังทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนว่าการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยมาเป็นมาโน่ โพกิ้งครับอาจจะเป็นงานที่ผมต้องทำให้มันเกิดขึ้นในสนามการแข่งขันได้หนักขึ้นครับและสิ่งที่ดีที่สุดคือการทำผลงานของตัวเองในสนามการแข่งขันให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดกับสโมสรต้นสังกัดในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครับอันหนักของเราอยู่ที่สโมสรพาสโมสรประสบความสำเร็จการเล่นเพื่อทีมก็เหมือนกันครับกับการเล่นให้กับตัวเองเช่นกันครับกับเส้นทางฟุตบอลอาชีพต่างแดนเราก็ต้องพยายามรักษามาตรฐานการเล่นในสโมสรและทีมชาติให้ดีขึ้นถึงจะมีโอกาสคำว่าโอกาสครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลทางด้านซูซูกิครับ 2020 ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติที่เพลย์ออฟหรือบรูไนหรือติมอร์เลสเต้ครับวันที่ 11 ธันวาคมครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเมียนมาวันที่ 14 ธันวาคมครับทีมชาติไทยจะพบกับฟิลิปปินส์และวันที่ 18 ครับทีมชาติไทยจะพบกับเจ้าภาพอย่างทางด้านสิงคโปร์เลยครับ โดยมาที่ประเด็นปิดท้ายของข้างด้านข่าวนี้กันหน่อยกับข่าวที่น่าแสดงความยินดีกับสโมสรกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับที่ขึ้นแท่นทีมที่มียอดผู้ติดตามใน YouTube มากที่สุดในวงการฟุตบอลไทยครับโดยที่ขณะทางด้านสโมสรทางด้านยอดนิยมอย่างเมืองทองยูไนเต็ดครับเผยโล่ทองล้าน subscribe ครับหลังมีผู้ติดตามบนช่อง YouTube เมืองทองยูไนเต็ด Official ทะลุ1ล้านคนเลยครับโดยที่ขณะกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับทีมดังในศึกไทยลีกยังคงเดินหน้าพัฒนาความสำเร็จให้กับทีมในทุกๆด้านครับโดยล่าสุดได้ตอกย้ำความเป็นสโมสรยอดนิยมของโลกออนไลน์โดยยอดผู้ติดตามเกินกว่า1ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยบนช่อง YouTube เมืองทองยูไนเต็ด Official ครับซึ่งถือว่ามากที่สุดสำหรับสโมสรฟุตบอลอาชีพในประเทศไทยครับโดยที่ขณะทาง YouTube ครับได้มีการส่งมอบรางวัลทางด้านโล่ทองครับมายังสโมสรอย่างเป็นทางการเลยครับพร้อมกับถ่ายภาพร่วมกับบรูยูโรกีหัวหน้าผู้ฝึกสอนและบรรดานักฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดและทีมงานมีเดียสโมสรครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ